เครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง ทำไมไส้กรองตรงก๊อกน้ำมันที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไมมันถึงตันบ่อยครับ อีกหนึ่งสาเหตุหลักๆครับ เราเติมน้ำมันสกปรกเข้าไป ในถังน้ำมันเนี่ยมันมีคราบเศษดินเศษอะไรเราเราไม่ได้ดูครับ เติมลงไปเลย มันก็ทำให้ ตัวไส้กรองตัวนี้มันตันเร็วครับ สาเหตุที่สอง เกิดจากไอ้ตัวนี้เนี่ยคราบเศษยางตัวนี้เนี่ย ที่อยู่บนฝาน้ำมันเนี่ยมันนานๆไปเนาะมันก็เกิดการสึกหรอ เกิดการกรอบแตกเหียง ก็ทำให้เศษพวกนี้เนี่ยมันกระเด็นเข้าไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ก็ทำให้ตัว ก๊อกน้ำมันเนี่ย มันตันเร็วครับ พอตันปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะเกิดอาการอย่างไร หนึ่งเลยนะครับ อาการที่มาในเคสนี้ก็จะเป็น เครื่องเนี่ย น้ำมันไม่พอ เราต้องปิดโช้คครับเนี่ย ปิดโช้คแบบนี้ เพื่อที่จะให้อากาศมันเข้าน้อย อ่าพอน้ำมัน ไหลไม่ทันเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันก็จะน้อยนะ น้ำมันไหลน้อย ก็ทำให้ เครื่องเนี่ยมันกินน้ำมันไม่พอ หลังจากน้ำมันไม่พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะไปเปิดโช้คให้อากาศเข้าเต็มที่ไม่ได้ครับ ส่วนผสมไม่สมบูรณ์ครับเราต้องปิดโช้คแบบนี้ มันถึงจะทำงานได้ พอเราปิดโช้คปุ๊บเนี่ยสามารถทำงานได้ใช้ได้ปกติครับตามคนแก่ใช้เนาะก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆได้ครับอ่า พอเราเปิดโช้คปุ๊บวูบทันทีนะครับสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุเลยไอ้ตัวนี้แหละมันตันกรองตัวนี้ ก็ทำให้เกิดอาการน้ำมันไม่พอนะจ๊ะ